แป๊บเดียว
ปลดผ้าวิธีการปลดผ้านะปัดเสร็จแล้วปลด
ดูไว้ก่อน
ครับ เหวี่ยงไปด้านใดด้านหนึ่งไม่ใช่ลากนะลากลงหัวลูกค้าไม่ได้แล้วก็เขาจะมีที่เก็บผ้าตรงนี้บางร้านเขาก็มีที่ห้อยผ้า
พี่ก้อนก็ข้ามมันอยู่ อ๋ออันนี้คือที่เก็บผ้า
เราก็ห้อยผ้าใช่แล้วก็ที่ร้านน่ะเขาจะมีผ้าขนหนูอย่างเงี้ยผืนเล็กผืนใหญ่ทุกคนเลย ตรงเนี้ยนะ
มีไหมกระจงอบเหรออาจารย์
เราจัดการ
นึกว่ามีไหมจงอบ
ให้ลูกค้าไปอาบน้ำ
ทำไงใหญ่ขนาดเนี้ย
แล้วก็มา
โหอย่างใหญ่
เก็บก็
โอ้
แล้วก็ตัวนี้ก็ออกมาสะบัดหนึ่งครั้ง
วุฒิดีกว่าที่บ้านอีกนะเพราะอะไร
แล้วเก็บเนี่ยเวลาเก็บผมนะเก็บอย่างนี้นะ
เนี่ยอาจารย์แล้วมันมีอันเดียวตั้งเกิดมันไม่กลัวเชื้อโรคเหรอคะอาจารย์
เรื่องผู้ลูกค้าแล้ว เราก็ดูสิตามความเหมาะสมปุ้ม
เห็นที่ร้านอาจารย์เห็นที่ร้านอาจารย์มีอยู่ผืนเดียว
เอาก็ซื้อไปให้เลยผืน
แล้วก็สีเห็นไหมสะอาดนะแต่ดำหน่อย
คราวหน้านะคราวหน้าเอาส่วนตัวไปเองเลย
ใช้ มาเป็นปีแล้ว
เห็นอาจารย์เช็ดอีตาคนนั้นเสร็จแล้วมาเช็ดใจเราต่อ
เสร็จ
อ๋อเหรอ
ถ้า
คราวหน้าไปร้านอาจารย์นะจะต้องเอาไปผืนหนึ่ง
ไม่ต้องผืนเลยมาเป็นโหลเลย
เออมาห่อ
เอามาฝากเป็นโหล น้องชายก็บอกให้เปลี่ยนให้เปลี่ยนผมก็มีเวลา
อันนี้อาจารย์ต้องสอนวิธีใส่ในนี่นะว่ามันต้องหักหมดใช่ไหมคะ
ขั้นตอนการกันทรง เดี๋ยวต้องค่อยๆเรียนทีละเรื่อง
ใช่ใช่อันเนี้ยใช้ตัวที่ใส่ทั้งอันเลยทั้งรุ่นเลยเสียบเข้าไปอะ
เพราะว่า ต้องค่อยๆเรียน
เวลาการ
เพราะว่า
เรียนนี้นะคะ
ถ้าเราจะรวบรวมเรียนทั้งหมดเลยไม่ได้ เพราะว่ามีคนหัวช้าหัวเร็ว ไม่เหมือนกัน
เราอะปุ๊บ
อาจารย์พูดชื่อมาเลยดีกว่า
เออดีกว่าสบายใจ
ถ้าเดากันเองเราเดาเป็นคนอื่น
ไม่ตลก สองคนนี้ไม่ตลก
ไม่มี แต่เขาไปเช็ด